แต่
นะครับพาดหัวข่าวหน่อยครับ ขึ้นมาเลย
โป๊ปลั่นเพิ่งเซ็นต่อสัญญา4 ปีไม่คิดชิ่งหนีจากช่อง3นะคะ
โอ้ ลิศตกใจเป็นข่าวโพสต์ไอจีเหน็บแตงโมว่ารัด
เฮ้ย บุ๋มฉุนอ้าวว่าแตงโมบุ๋มฉุนไม่ได้ว่าแตงโมด้วย
คนละคนกันนะ
อ๋อคนละข่าวแล้วเปลี่ยนข่าวโทษทีค่ะ
โอ้ ครับ
บุ๋มฉุนโดนทักดวงกินผัว
ดวง อ๋อ
โวคุยหนุ่ม7 คนเอกยังไม่ใช่แฟนอันนี้สงสารบุ๋มมากเลยอะ
เหรอแต่ผม
โดนคนมาทักแบบเนี้ย
<laughs> สงสารเอก
ไม่ใช่เรื่องเอกกับบุ๋มพูดเรื่องไอ้แบบว่าไปเขียนถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ บูมโต้แอปแมนหอมแก้มจับก้นไมเคิลจนโดนจับจิ้น สงสัยมีปัญหากับจอจานนะคนเขียน นะ
คิมโต้จูบหมากบนเครื่องบินทริปเกาหลียันแค่พี่น้อง
แพนเค้กเสียใจสุนัขหลุดเข้าข้างบ้านครั้งที่ 4 ส่งให้น้าเลี้ยง
หมานางชอบไปเข้าข้างบ้านนะเกินน้องแพนเค้กเนี่ย
โอ้ เหมือนหมาบ้านผมเลย
ฮะเหรอ
นะฮะเอาจริงมันพันธุ์เดียวกันไงครับเป็นอย่างนี้แหละแต่ประเด็นแสบของเรา
ชอบไปบ้านคนอื่นเหรอ
ใช่ใช่ผมก็เลยไปเข้าบ้านคนอื่นเหมือนกัน
อ๋อเหรอ อ๋อเหมือนหมาทำตัวเหมือนหมา
ใช่
เฮ้ยก็ต้องให้หมาไม่เข้าบ้านเขา
ครับ
ประเด็นแสบทำไม
ปัญหาที่คุณมักจะเจอกับที่ทำงานคืออะไรครับผม
ฉันไง เวลาไปแบบปัญหาที่แบบเจอที่ทำงานคือเราอ่ะเป็นคนแบบว่าชอบอยู่สงบสงบที่ทำงานแบบเสียงโทรศัพท์ดังทั้งวันเลยเหนื่อย
ทำไมฮะ ใช่ อ้าวทำงานอะไรอ่ะ
ก็สมมติว่ามาออฟฟิศอย่างเงี้ยเสียงมันดังดังดังก็เลยไม่อยากทำงานแล้ว
อ๋อขายออฟฟิศที่ทำขายของผลิตภัณฑ์แล้วก็มีคนเยอะ
เออ ใช่
จ้างลูกน้องเป็น10
คนเดียว
<laughs> คนนี้ไงจ้างคนเดียวโทรศัพท์มันก็ดังหลายเครื่องสิ
อ๋อเหรอ
ก็ให้จ้างหลายๆคนมันจะได้ดังปุ๊บรับเลย
อ๋อก็ไม่เป็นไรก็ยังโทรเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะใครที่จะกินคอลลาเจนคุณอา
ครับ 4642001 นะครับโทรเข้ามาสั่งกันได้เลย
ไม่ใช่ 4642001นั่นเบอร์ SMS
เอาก็จะช่วยโปรโมทอยู่นี่
ไม่ต้อง 0906699555หรือไม่ก็โทรไปโอช้อปปิ้งนะคนเขารอรับสายอยู่
โอ้โห มาเต็ม ครับ คุณอย่าลืมนะครับปัญหาที่คุณมักจะเจอกับที่ทำงานคืออะไรบางทีเราเกริ่นไว้ให้เขานิดนึงนะฮะที่คุณจะส่งมาอาจจะไปแบบเจอปัญหาที่ทำงานคือคอมไม่ดีเราอยากจะทำงานบางคนทำกราฟิกทำแล้วแบบใช้งานไม่ถึงอยากจะบอกเจ้านายเจ้านายบอกทำไปก่อนถ้าคุณเก่งจริงคุณเป็นปัญหาเรื่องอุปกรณ์
บางทีอุปกรณ์มันไม่ถึงนะ
ถูกต้องอุปกรณ์ไม่พร้อม
หรือบางทีบอกว่าปัญหาที่ทำงานก็คือแบบ
ครับ
อ้าวมีแต่โต๊ะทำงานมีแต่จอคอมทำไมแบบว่า
ใช่
ไม่มีจะอ่างจากุซี่หรือว่าไม่มีแบบว่าเตียงสปาไม่มี
ครับ อันนั้นไปเที่ยวแล้วฮะ อันนั้นไปเที่ยวแล้วครับ
ไม่ทำงานมันก็ต้องการพักผ่อนไปด้วยมันจะทำงานอะไรนักหนา
หรือว่า บางที่ซื้อคอมพิวเตอร์มาไว้บังแดดแค่นั้นนะฮะเพราะมันเปิดไม่ติดนะครับมันก็มีหลายที่ที่เป็นแบบนี้นะฮะคุณส่งเข้ามาครับปัญหาของคุณคืออะไรนะครับและเราจะ อ่านให้ฟังเฉยๆครับ
ไม่ก็เป็นเกียรติเป็นศรีได้ขึ้นจอของเรา
อ่ะ <laughs> มาดูข่าวดีกว่าวันนี้มี5ข่าวนะครับเป็นข่าวรอบแสบรอบวันเลยนะครับ
ค่ะ
ข่าวแรกผมขอเริ่มก่อนนะฮะ
เอาเลยค่ะพี่
คือเรื่องของ ประเด็นเด็ดวันนี้เนี่ยกับ3พระนางเคยดูไหมฮะสุสานคนเป็น
โอ้คิมร้องเพลงประกอบไงฉันเล่นตอนไหนวะ
อาก็เล่น เป็นสุสานหรือเปล่า
สุสานก็ต้องมีหลายศพค่ะคุณ
<laughs> อันนี้มีศพเดียว
เฮ้ยแต่เรื่องนี้นะเขาไปถ่ายสุสานจริงด้วยนะ
ครับ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวนะฮะคนแรกกับจั๊กจั่นอคัมศิรินะฮะล่าสุดนี่เพิ่งจะมีนักข่าวไปสอบถามเข้ามา
ทำไม
เอ๊ะยังไงคุณมีแฟนหรือเปล่าหรือว่าคุณสนใจคบใครไม่สนครับอยากจะเลี้ยงแมวนี
นั่งอ่ยู่กับแมวกับหมาวันๆจันน่ะ
ใช่ ทำไมเล่นแต่หมากับแมวเนาะโอ้
<laughs> นางคงเบื่อคนแล้วมั้ง
และเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเปลืองเนื้อเปลืองตัวที่สุดแต่ผมไม่รู้ว่าเปลืองยังไงนะแต่ดูเหมือนว่าจั๊กจั่นเนี่ยลงทุนทุ่มทุนไปเยอะแต่กระแสตอบรับดีคุณ
จริงๆจริงๆจริงๆนางทุ่มมาก
รสเปรี้ยวนะครับ
นะรสสุคนรสสุคน
คนละรสกันนะฮะของเธอเนี่ยได้รับกระแสตอบรับอย่างดี
ค่ะ รสเปรี้ยว
3.50 บาทก็ขอเล่นหน่อย
เอานะเอา
ใช่นะครับไปจบมาจากฝรั่ง
อื
เศส นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยตามเข้าไปด่าใน IG
เหรอเพราะนี่อีนางรสสุคนมันร้าย
อะไรประมาณนี้ เขาเล่นร้ายนะ
ร้ายมาก
โอ้โห
โอ้
คุณ
เกลียดมากเลยถ้าไม่เห็นว่าใจดีกับหมากับแมวนะหล่อนเจอฉันแน่รสสุคนเจอจะตีเลย
ครับ แต่เขาสวยอ่ะเขาสวยอ่ะ
ก็สวยนะสิไปดูสิว่ามันมีการอินขนาดถึงตามไปด่าใน IG จริงหรือเปล่าแล้วงานรุ่งพุ่งแรงแบบนี้ความรักของนางเป็นยังไงบ้างต้องไปถามน้องจั๊กจั่นค่ะ
ครับ นะแต่ขออีกข่าวหนึ่งสิเราไล่ทีเดียวหมดเลยแล้วให้แบบเปิดรัวเหมือน M16 อ่ะเปี้ยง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 อย่างนี้เลย
มาต่อกันที่คนนี้ก็แล้วกัน
ครับ
คุณนายลั่นทมถ้ามีรสสุคนแล้วก็ต้องมีคุณนายลั่นทม
ครับ
ยุ้ยจีรนันท์นางก็ตีบทแตกไม่แพ้กัน
อ๋อ ใช่
ก็คือผัดกันไปด่าในไอจีซึ่งกันและกันไม่ใช่ไม่มี
ไอเรานี่ก็ชอบเสียมเหลือเกิน
แต่เรื่องของความรักไม่นางสาวสนิทสามัคคีนะกองนี้นางเลี้ยงขนมกันบ่อยหนุ่มทันธนากรก็ดูเหมือนจะ
โอ้โห ครับผม อ๋อ
happy นะคะรักของน้องยุ้ยเพราะแววมาว่าทั้งคู่เริ่มพูดเริ่มคุยเรื่องงานแต่งกันแล้วค่ะจริงหรือไม่จริงไงต้องไปถามแล้วก็ยังมีธุรกิจร้านอาหารที่สระบุรีด้วยกันอีกด้วยแปลว่ากำลัง
อ๋อ
make money เก็บเงินสร้างเรือนหอใช่หรือไม่เราตีความเอง
ครับอ๋อแต่เขาบอกว่า
ไปถามนางเลยค่ะ
บ้านเขานี่ถึง3เลยนะ
สามอะไร
3หลัง <laughs> เขาจะสร้าง3หลังทำไมล่ะ30
เหรอ
ล้านโอ้นี่ก็เชื่อคนง่ายเหลือเกินเนี่ยมิน่าถึงโดนสารแหน่จับหลอกอยู่เรื่อยเลย
10 ปีแล้วจ้ะ10 ปีแล้ว
อีกข่าวหนึ่งด้วยนะฮะที่จะมาเกริ่นให้ฟังนะฮะแล้วก็ที่มาของพระเอกเรื่องของเจมส์เรืองศักดิ์เนี่ยเขาบอกว่าดูละครเรื่องนี้ก็เห็นว่าหนุ่มเจมส์เนี่ยดูอ้วนขึ้นอาจจะเป็นเพราะแฟนสาวคุณเนยเนี่ยเลี้ยงดีไหมและเหมือนจะมีข่าวดีด้วย
เอาไปฟังกัน อาจจะเอะอะป้อนเอะอะป้อนนะ
ใช่แล้วอย่างนี้จะมี plan เนี่ยแต่งงานเมื่อไหร่จะลงแบบตกลงปรงใจไหมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังมีคุณอาร์ตพศุตม์ด้วย
ค่ะอาร์ตพศุตม์นะคะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็มีคนเห็นอาร์ตนะคะเล่นน้ำโชว์ซิกแพคด้วยนะคะที่
ครับ
RCA พองานเลิกก็มีคนตาดีเห็นน้องอาร์ตจูงมือสาวกลับด้วยกันอีกด้วยงานนี้จะใช่หวานใจคนใหม่หรือเปล่าไปถามอาร์ตกันค่ะอาร์ตยัง
ครับ ใช่ใช่ครับผมเนี่ยเอ๊ะวันนี้
ต่อ จะถามตลอดเลย
แหมมี ไฟแนนซ์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี
ทำไมดูรีบจังที่คุณใจเย็นๆ
ก็อยากรู้อยากฟังอยากฟัง
อ๋อไม่สุดท้ายแล้วผมว่าช่วงนี้ข่าวคู่ๆกันเนี่ยเยอะคนนี้นี่มีข่าวมาตลอดครับว่าเขาเนี่ยรอให้เรียนจบคุณพ่อจะไฟแดงเลยเอ้ยไฟเขียวเลยนะครับ
กูเรียนจบแล้วพ่อไฟแดงที่ผ่านมาพ่อเขียวให้ตลอดวะ
พ่อก็แดงอยู่นะฮะ
อ๋อใคร
นะฮะ คือคุณเคลลี่กับคุณกรีนนะฮะพักหลังเนี่ยไม่ค่อยเห็นได้ไปออกงานร่วมกันเท่าไหร่นะฮะ
อ๋อ เออ
อาจจะเป็นไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าล่าสุดจะไปเยี่ยมคุณแม่นะฮะที่ต่างประเทศหรือว่าจะไปซ้อมฮันนีมูนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาเนี่ยครับข่าวเราไม่ได้เอามาสักข่าวเลยนะครับ
ฮะ ไม่ได้เต้าเองต้องไปฟังเจ้าตัวนะคะ
ใช่ครับผม ถูกต้องไปฟังเลยฮะ
ใครบ้างแล้วนะ
ช่วงนี้ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยครับ เพราะว่าต่างคนต่างก็ยุ่งเรื่องงานนะเพราะอย่างที่บอกผมก็ถ่ายอยู่สองเรื่องน้องเขาก็มีละครเรื่องหนึ่งแล้วก็กำลังทำ thesis คืออยู่เทอมสุดท้ายแล้วจะจบแล้ว
แสดงว่าช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันสักเท่าไหร่
ผมก็ไม่ค่อยได้เจอเลยอะครับคือก็ได้แต่คุยกันทางโทรศัพท์
ค่ะ
เรียนจบ ให้น้องเรียนจบก็ต้องไปเที่ยว
อ่า
ยังไม่รู้จะไปไหนจริงผมอยากไปอเมริกาอยากไปหาคุณแม่ผม แต่ที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวผมมาทั้งครอบครัวเลยเพราะว่าน้องชายผมเพิ่งแต่งงาน แต่ว่าคุณแม่มาไม่ได้ พักฟื้นอยู่ก็อยากไป
คุณแม่ตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะเลยครับ ก็เสียงเสริงทุกอย่างดี แล้วก็สามารถออกไปข้างนอก ก็แข็งแรงดีครับ มีกำลังใจดีครับ เคยเป็นมาแล้ว 10 ปีที่แล้วที่ขา
อืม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 
ในคราวนี้ก็มา
เนื้องอกที่ขาเหรอ
ใช่คราวนี้ก็มาที่อกก็สงสารนะครับพอเห็นคุณแม่แล้วสงสารเพราะว่าก็ได้ผ่าตัดมาหลายรอบแล้วครับ
Feedback ละครถือว่าเป็นละครเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ด้วยความที่มี social network ใช่ไหมมี Facebook มี Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็เพิ่ง on air ไปได้แค่วันที่2อะไรเงี้ย คนก็จำชื่อตัวละครได้แล้ว แล้วก็ได้สรรพนามคำนำหน้าชื่อมา เป็นลูกครึ่งเรียกอีรถนางรถ เป็นสัตว์เลื้อยคลานบ้าง มีเข้ามาในอินสตาแกรมบอกว่าอยากจะตบบ้าง อยากจะอะไรบ้างอย่างงี้ค่ะ ก็ ต้องถือว่า ต้องภูมิใจใช่ไหม
ภูมิใจไหม หวั่นหวั่นกลัวแบบ
จริงๆ แรก ๆ ก็ตกใจเหมือนกันค่ะวันแรกที่อ่านเพราะว่ามันยังไม่ค่อยชินค่ะ แต่ว่ามาคุยกับพี่ยุ้ยพี่บอกว่าเขาด่ารถสุคนไม่ได้ด่าจั๊กจั่นแล้วก็ เขาเรียกว่าถ้าเขามาด่าเราว่าเราเล่นดีเล่นถึงดีกว่าเขาด่าว่าเราเล่นไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่มี
ก็ชื่นใจหายเหนื่อย
คอมเมนต์เรื่อง love scene เยอะเหมือนกันมี
จริงๆนี่ตัดออกไปเยอะมากแล้วค่ะ จริงๆเราก็ไม่ได้แบบเล่นจริงทุกฉากที่เห็นว่าจูบก็คือมันมีที่มาที่ไปอะไรเงี้ยถึงเนื้อถึงตัวที่สุดค่ะ เพราะว่าเรื่องอื่นก็จะโดนพระเอกดึงไป จูบเพราะว่าอยากให้เราเข้าใจผิด แต่เรื่องนี้เราจะต้องเข้าหาผู้ชายก่อน
นัว
แต่ว่าพี่เจมส์ก็ทำให้จันคลายกังวลยังค่ะยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามา ยังเฉยๆอยู่
อืม
อาจจะเห็นแล้วกลัวก็เป็นไปได้นะคะ
หลายๆคนคิดว่าเป็นดาราหรือเปล่าไม่อยากพูดเรื่องแฟนสวยขนาดนี้ไม่มีใครเข้ามาจีบได้ไง
ร้ายเหลือเกิน โอ้ยรุ่นจัดแล้วไม่มีปิดแล้ว <laughs> คือถ้ามีจริงๆก็บอกค่ะ แต่ว่ามันยังไม่มีจริงๆ ไม่เข็ดค่ะไม่เข็ดเพียงแต่ว่ายังไม่เจอที่ใช่แล้วรู้สึกว่าเอาบทเรียนของครั้งที่แล้วมาว่าบางที เราอาจตัดสินใจ รีบเกินไปอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีสองด้านเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่
เป็นเพราะผู้ชายที่ชอบ
ต้องไม่ใช้ใจอย่างเดียว พออายุมากขึ้นแล้วก็ต้องแบบใช้สมองคิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็จะทำให้มันเข้มข้นสมกับยุคสมัยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าจุดเด่นอยู่ตรงที่ ความเรื่องของกิเลสตัณหาต้องทำให้ภาพมันชัดแล้วก็ผมว่าสมัยใหม่เนี่ยคนดูก็จะรับได้มากขึ้นนะน้ำหนักค่อนข้างเยอะต้องยอมรับเลยว่าละครเรื่องนี้โอ้โห
ขึ้นมากี่โลคะพี่
ขึ้นมาเกือบ 6-7 โลได้
ตั้งใจหรือเปล่าคะหรือว่า
ไม่ได้ตั้งใจเลยครับคือ กองถ่ายก็เลี้ยงดีอะไรดีฮะอยู่กองถ่ายก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็พออะไรไม่ใช่คิวเราก็จะมีอาหารมาขนมตลอดเลยก็กินไปเรื่อย
ค่ะตอนนี้คือกำลังจะลดหรือว่าไม่เป็นไร
กำลังจะลงครับกำลังจะลงครับก็เรื่อยๆครับเนี่ย
ยังดีอยู่ยังหวานพออยู่
เรื่อยๆสม่ำเสมอดีกว่า
อย่างนี้เรื่องแต่งอะไรอย่างนี้พี่เจมส์พอจะมีแววไหมคะ
ไม่หวือหวา ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับไม่มีครับไม่มีครับ
เราเองก็ยัง
เรื่องแบบนี้ เราก็ยังคิดว่าของแบบนี้เนาะมันต้องเป็นอะไรที่ทุกอย่างลงตัวหมดนะครับมันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าเรื่องเงินอะไรเพราะไม่ใช่เกี่ยวมันต้องเรื่องทุกๆอย่างในชีวิตมันต้องลงตัวให้หมด
พี่เจมส์ห่วงความโสดหรือเปล่าคะยังไม่อยากแต่ง
ห่วงไหมเหรอก็ไม่ได้ห่วงฮะไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตแต่งงานมันก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่ คนมันก็จะพอมันถึงจุดแล้วมันจะคลิกเองว่าถึงเวลาแต่งแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้เท่านั้นเอง
โปรเจกต์แต่งงานสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่รีบบอกเลย
แต่ว่ามีคุยกันแล้ว
ก็มีวางแผนมากกว่าวางแผนกันแล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้กะเกณฑ์ว่าภายในปีนี้หรือปีหน้า
อืม
ก็คงอีกสักพักหนึ่ง
ตอนนี้ทำอะไรธุรกิจอะไรยังไง
ตอนนี้ก็จะทำร้านอาหารด้วยกันจะทำร้านอาหารแล้วก็อนาคตอาจจะทำรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาส
ร้านอาหารนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ร้านอาหารเกือบเสร็จ 100% แล้วค่ะ
เปิดที่ไหนคะ
จังหวัดสระบุรีค่ะ
ที่ก็คือที่ดินที่เราซื้อไว้
ที่ดินที่เราซื้อกันไว้ค่ะจริงๆเราไม่ได้กะเกณฑ์ไม่ได้ซีเรียสเอาเป็นว่าทุกอย่างพร้อมแล้วก็ลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
วางงบไว้ประมาณเท่าไหร่ดีอะคะ
ไม่วางเลยไม่กล้าวางงบเลยเพราะวางไว้มันบานปลายตลอดก็พอเพียงค่ะเราสองคนอยู่กันแบบพอเพียงง่ายๆเรียบๆอยู่แล้วไม่มีอะไรหวือหวาปีนี้เขาก็ซื้อโทรศัพท์ให้เรา ก็เปลี่ยนโทรศัพท์ให้ยุ้ยก็เปลี่ยนให้เขาอะไร
ก็คือเปลี่ยนทั้งคู่เลย
สลับกัน ใช่
ผมนะหิ้วสาวไม่มีครับไม่มีครับผมว่าผมไปร้านอยู่ร้าน 80 2 วันนะครับอยู่ร้านมอไซค์เพื่อน2 วันครับแล้วก็ไปรู้ไปหาพี่ภูมิพี่เพชรจ้า2 วัน แล้วก็อีก3 วันป่วยอยู่บ้าน ครับ
จริงๆตอนที่ไปนี่ได้เจอเพื่อนหรืออะไรที่นั่นไหมคะ
เจอครับเจอโอ้โหเจอน่าจะเป็น100 คนนะฮะครับ
แต่เราอาจจะไปฉีดน้ำกับสาวๆหรือเปล่าคนเลยแบบเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นสาวของเรา
อยู่บนเวทีตลอดเลยครับผมจะอยู่บนเวทีตลอดสาวๆบนเวทีก็จะมีพวกที่เขามาเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะ
แต่เรารู้จักอะไรไหมคุณพี่อาร์
ก็จะมีพวกนักแสดงรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าแต่หิ้วกลับบ้านไม่มีแน่นอนนะ ถ้าหิ้วง่ายๆขนาดนั้นก็ดีนะตอนนี้โสดด้วยไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดนะครับแต่ว่าคือเราเขาเรียกอะไรครับ สกรีนคนที่เข้ามาหาเรามากกว่าตอนนี้คือสกรีนเขาเรียกว่าอะไร สกรีนคนที่นิสัยแล้วไม่ได้สกรีนคนที่หน้าตาแล้วครับตอนนี้
มีเพื่อนๆแนะนำสาวๆให้เรารู้จักไหมครับ
มีครับมีเยอะครับมีเยอะครับมีเยอะครับแต่เรา
เขาก็เชียร์เราเหมือนกัน
ก็มีครับก็เขาก็จะแนะนำว่าคนนี้โสดนะผู้หญิงคนนี้โสดนะโสดนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าเหมือนเราอย่างที่บอกครับเราสกรีนเริ่มโอเคแนะนำมาเราก็คุยไม่ใช่ไม่คุยอะไรเงี้ยแบบทำความรู้จักอาจจะเป็น โอเคเขาไม่ต้องเป็นแฟนเราก็ได้แต่ว่า ให้เขาเป็นเพื่อนเราก็ได้
เยอะๆอย่างนี้เขาจะหาว่าเราเจ้าชู้ไหมคะพี่
ถ้าคุยเยอะๆแล้วเราคุยแบบไหนอะครับเราต้องดูด้วยว่าเราคุยแบบไหนคุยแบบละลาบละลวงหรือเปล่าคุยแบบเจ้าชู้หรือเปล่าคุยแบบ เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราจะมีวิธีคุยแต่ละแบบไม่เหมือนกัน
อ่าแล้วแต่วิธีคุย
ตายแล้วทำไมฉันไม่ ได้ไป